กิน
น
ฮะพรุ่งนี้
หนูจะกินหมูกระทะ
เอากินนี้ก่อน
ถ้าไม่อันนั้นก็กินนี้ก็จบ
เออแต่พรุ่งนี้
ตอนแรกเห็นว่านี่ไงก็เลยว่าโอ้พอดีไปแล้วเห็นเครื่องเคียงเอาดูไว้ไหนไปตู้เย็นเลยเนาะ
ยังไม่ได้เอาเข้า
ทำไมไม่เอาเข้าตู้เย็น อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ยาย มันไม่เปรี้ยวนี่น้ำตาลลายไปแล้ว
เออ เอามะนาวใส่ไหม
เอาหมดเหรออันนั้นน่ะ
มันอยู่ช่องฟรีซสิ
ผมก็เอาเขาอีกเรื่องมาเป็น
ขาดพริก
หมดหมดขอบคุณค่ะนะคะขาดอะไรขาดพริกคุณยายบอกว่าคุณยายโอเคแล้ว
ขาดพริกไหม
อ้าวคุณตาบริคุณตา
เออไม่บอกว่าทำเป็นนาจะได้หยิบพักอีเลิศมาเนาะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด โทรศัพท์บอกคุณแม่นะแม่
เออ
<laughs>
เรื่องกินแบบนี้มันเป็นยาแล้ว โอ้โหเจ้าเห็นแล้วมั้ง โอ้สองช่วงบอกคือ
ก็คือสิมาหมดเร็วเท่าคุณหลานมาลาหมดแล้วหนึ่ง ขอบคุณนะคะ มากินมากินกับคุณยาย ตาตาตาจ้ากางเกงจ้า ตาก็เกือบบวกเนาะตาก็ได้
ให้มาบอก
อืม
ตาก็มากับหลานเพื่อนมากับหลานรักเพื่อน
ผักอันนั้นมัน
เขาเรียกว่าใบชะพู
มันมันมันเหี่ยวหมดเลยป่ะ
ไปเลย
ที่รอบก่อนเนี่ยมาเรากินหมดแล้ว
โอ้ยรอบก่อนก็ทิ้งมันอยู่ไปถึงไหนแล้วมิ้ว อยู่ตรงนี้น่ะ มันเหี่ยวมันมันกรอบไปเลยล่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> โอ้ยปวดแขน
ก็กระโดดลงมา
ระวังลูกระวังนะเออ
ก็กระโดดลงมาดู
ปลากระเดิดอ่ะคุณยายจะกินปลากระเดิดต่อ <laughs> ปลากระดีนะคะ ปลากระดีแห้ง
อันนี้ส่วนที่ซื้อคือสิบ่เคยกินเนาะ
คุณยายบอกว่าว่าส่วนซื้อๆขึ้นนึงเนี่ยสิบ่เคยกินเนาะปลาปลากระดีปลากระเดิด
ยายกินได้มั้ย
ยายกินได้เมิดผลวาว ยายน้องว่าบ้านยายน้องแห่งหลายในสระยายน้องยายน้องมีในสระอันนี้เนี่ย
อืม
ซื้อซื้อมาไอเขามาขายในตลาดเนาะปลาปลากระปลาปลากระดีปลากระปลากระเดิดน้อย ที่แกะในแม่อย่างอื่นนะยายน้องนะแกะให้แมวนะคะคุณเจ้าน่ะพวกค่อยกินดอกค่านะคะ ซื้อมาแล้วก็กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็เก็บไว้ให้แมว
อ๋อ นึกว่าแกกิน
ไม่ค่ะเก็บไว้ให้แมวกินนิดนึง
อืมนะ
<laughs> ฉลาดเดี๋ยวลูกว่า <laughs> แกะให้แมวเด้อนะคะ รักแมวกว่าลูก
นี่จะให้เอา แมวก่อน
อ่า <laughs> เพื่อนเพื่อนแพงเพื่อนแพงอันน่ะให้บอกเอาให้แม่แน่แน่แน่วางแผน
ง่ายวางแผนดี
ลูกมันจะได้กินกระดูกมัน
โยนให้โยนโยนให้แมว <laughs> วางแผนแล้วก็โยนให้แมวแล้วไอ้กินแล้วนี่นี่น้อยๆแล้วก็โยนให้แมว ไอ้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าก็ไม่ข้าวเจ้าก็ไม่ได้กินข้าวเจ้านะข้าวเจ้าไม่รู้เรื่องว่าเขาทำอะไร
อืม
<laughs>
ตอนเที่ยงมุกกินมะโตเลยยาย
มันกรอบใช่ไหม
เหนียวเลย
ฮะ
เหนียว
มันเหนียวคนเรา
บอก
<laughs>
มุกกินมะเลยยาย
อืม
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะขอบคุณทุกคนนะคะ
มันคือหลายหลายมาทางนี้แล้ว
ขอบคุณคุณซาขอบคุณ ยายน้องนะคะ ขอบคุณแมวแย้มแมวยิ้มนะคะ ขอบคุณลุงป้าคุณเพนนะคะ ขอบคุณอ่า วิวีนะคะ ขอบคุณอ่า สองเลขขอบคุณคุณชบา ขอบคุณอ่า คุณเปียนะคะ ขอบขอบคุณอ่า เจ้านางนะคะ ขอบคุณยายบุญนะคะ ขอบคุณตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายนะคะ ที่แบบ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Patu ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เบิ่งไปคุณยายกินปลากระเดิดนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ๊จิ๋วไม่รับโทรศัพท์